สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ธรรมะไม่หลงทางใน EP 7 นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจุดเล็กๆ ที่หลายคนอาจจะเผลอมองข้าม แต่เชื่อไหมครับว่า จุดนี้ล่ะ คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการปฏิบัติเลยครับ ใครที่เป็นศิษย์เก่า ยังจำเช้ามืดของวันที่ 4 เวลาตี 4:30กันได้ไหมครับ ช่วงเวลานั้น ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าจะให้เราย้ายความสนใจจากลมหายใจ มาเฝ้าสังเกตความรู้สึกที่พื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆ ใต้จมูก เหนือริมฝีปาก ตรงนี้แหละครับ คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านจากอานาปานสติ ไปสู่วิปัสสนาอย่างแท้จริง ท่านอาจารย์เปรียบความรู้สึกหรือเวทนาอ่อนละเอียดที่ตรงจุดนี้ว่า เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญครับ กุญแจที่จะไขประตูเข้าสู่ภวังคจิต หรือจิตไร้สำนึกของเรา เพื่อเข้าไปชำระล้างตะกอนกิเลส หรืออนุสัยที่นอนก้นอยู่ลึกที่สุดให้หลุดลอยออกมา มีคำถามว่า แล้วทำไมเราต้องดูลมหายใจอยู่ตั้ง 3 วันก่อนหน้านั้น ท่านอาจารย์ให้คำตอบที่เห็นภาพมากครับ ท่านบอกว่า จิตที่หยาบจะไม่สามารถรับรู้เวทนาที่ละเอียดได้ ดังนั้นเราจึงต้องลับจิตให้แหลมคมด้วยอานาปานสติเสียก่อน เพื่อให้พร้อมมารับรู้ความรู้สึกที่ละเอียดตรงใต้จมูกนี้ครับ ถ้าใครจับจุดตรงนี้ได้ การเคลื่อนความสนใจไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกายหลังจากนี้ จะทำได้ง่ายและลื่นไหลมากครับ เพราะจริงๆ แล้ว เวทนาอ่อนละเอียดมีอยู่ทั่วตัวเรา แต่แค่ถูกกิเลสบังตาไว้เท่านั้นเอง น่าเสียดายนะครับ ที่ศิษย์เก่าหลายท่านเผลอละเลยกุญแจดอกนี้ไปทำให้การปฏิบัติอาจจะยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เรื่องนี้รายละเอียดลึกซึ้งและน่าสนใจมากครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป ผมขออนุญาตยกยอดไปเล่าขยายความต่อใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ สวัสดีครับ